Yeah.
กราบสวัสดีพี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้าคลิปนี้เรามี Suzuki Caribian นะครับ คันนี้ เป็น Caribian ขับ 4 นะครับ เครื่อง เจ้าของการันตีมาว่ายังดีมากครับ ตกแต่งค่อนข้างสวยงามครับ ภายในก็ยังดูดีครับ แอร์มีเครื่องเสียงมีครับ ระบบ ในรถ ใช้งานได้ทุกชิ้นครับ ยางยังใหม่ครับ ภาษีปี 63 เล่มเอกสารพร้อมโอนครับ นี่สนใจก็ สามารถติดต่อรายละเอียดผู้ขายได้ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ มีเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ เรียบร้อยเช่นเดิมครับ ใคร จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ ลองติดต่อไปดูครับ หรือว่าจะลิงก์ ผู้ขายตรงทาง Facebook ครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 129,000 บาทครับ กับเจ้า Suzuki Caribian คันนี้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบรถ สายลุยนะครับ นี่เป็นเลเวลเริ่มต้นครับของ สายลุย จะต้องส่วนใหญ่จะมาที่ Caribian ก่อนครับ ที่ว่ามันเป็น ขับ 4 รุ่นประหยัดนะครับ แล้วก็เป็นรถเล็กไม่ใหญ่มากครับ ขับขี่ ค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะ ของแต่งก็มีเยอะครับ นี่ตามกลุ่มต่างๆมีเยอะครับ ได้รับความนิยมกัน มาโดยตลอดนะครับครับเจ้า Caribian ขับ 4 นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ใครถูกใจก็ลองติดต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับ มีคลิปใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ